เรียนฟิลเลอร์ในประเทศไทยมันยังไม่มีแบบเปิดแบบเป็นจริงเป็นจัง ส่วนใหญ่ก็เป็นระดับอาจารย์ในประเทศนะคะ เปิดคอร์สให้สอน ฉะนั้นน้องๆหมอที่มาถามว่าพี่นะหมอเนี่ยจะสอนฟิลเลอร์น้องไหมนะคะ ในเมื่อระดับอาจารย์เขาสอนอยู่แล้วก็ไปสมัครเรียนนะคะ เราอาจจะต้องลงทุนหน่อย จริงๆการลงทุนในการเรียนเนี่ยมันแพงนะพี่เข้าใจนะ เพราะว่าในคลาสเนี่ยเราใช้ฟิลเลอร์ประมาณ2 ซีซีเป็นอย่างต่ำอยู่แล้ว ฉะนั้นค่าเรียนอะเอาจริงๆอะถ้ารวมค่าฟิลเลอร์ไปไม่แพงนะฉะนั้นค่าสอนกับการเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติตอนบ่ายมันรวมอยู่ในนั้นแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็มีหลายสถาบันด้วยนะคะ แต่หลักๆที่บอกไปพี่ก็จะเรียนกับอาจารย์รัศภูมิเป็นหลักนะคะ แล้วก็อาจารย์รัศภูมิก็จะเป็นหมอคนเดียวในเอเชียที่เป็น injector เป็นอาจารย์สอนฉีดฟิลเลอร์ให้กับ นอกประเทศด้วยนะคะ ฉะนั้น <laughs> พี่ว่า เราโชคดีแล้วนะคะ ที่มีอาจารย์ที่สอนเราแบบนี้อยู่ในประเทศเราไม่ต้องบินไปเรียนนะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องแบบบินไปเรียนที่ ไต้หวันบ้าง สิงคโปร์บ้าง หรืออะไรที่แล้วแต่ที่เรารู้ว่าหมอที่ประเทศอื่นเขาสอนฟิลเลอร์เราต้องบินไปฉีด แต่ตอนนี้ในประเทศไทยมีอาจารย์หลายคนเปิดแล้วก็ลองไปเรียนนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องฟิลเลอร์ด้วยเนาะก็เรื่องโบท็อกซ์ด้วยนะคะ